Honda Accord G เจ็ด นะครับ ของน้องเขาไฟ check engine โชว์ ผมกำลังเช็คโค้ด ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไฟตรงนู้นนะครับ มีปัญหาหนึ่งอย่าง เจอปัญหาหนึ่งอย่าง ไม่ยาก เอ่อ ใครบอกเซ็นเซอร์เสียล่ะ น้องเป็นที่ knock sensor ไม่ได้เป็นที่ oxygen sensor ใคร อ่า น้องเขาเป็นที่ knock sensor ครับผมไม่ได้เป็น น้องเกือบพลาดแล้ว
Knock sensor
เออ
ผมเคยถามช่างเขาว่าถ้ามันพังอ่ะมันต้องการเครื่องไม่ติดเวลาเครื่องร้อน
ก็เนี่ยเมื่อกี้สะดุดแล้วไม่เห็นนะเนี่ยครับ Accord G เจ็ด V หก น้องเขาเช็คจาก แต่ผมเช็คแล้วไม่เสียไม่ใช่เป็นที่ Knock Sensor
Knock sensor อยู่
เออ ใช่อยู่ข้างใน น้องเดียพลาดนะเนี่ย เดียพี่บอกให้เช็คก่อนเช็คก่อน
อย่างนี้น่าจะต้องเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนเครื่อง
ผม Sam นะครับ เป็นถือว่าเป็นกรณีศึกษาสำหรับน้องช่างนะครับ ถ้าไม่รู้ไม่ชัวร์จริง โทรหาผมได้นะครับ ผม มันชัวร์กว่ามันมันมันเชื่อถือได้กว่า ช่างบ้านเรายังยังเทคโนโลยีโน้ตฮาวบ้านเรายังไม่ใช่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ มาดูดิ
นะครับ
น้องเกือบพลาดนะพี่ถึงบอกไง
เพราะเขาบอกว่า
เนี่ยเห็นไหม
knock sensor
เออเห็นไหม Knock sensor โค้ดตัวนี้ก็รู้แล้วนะครับ น้องเขาเป็นที่ knock sensor เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูก็ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ไฟ check engine ขึ้น โอ้เขาบอกว่าเป็นที่ oxygen sensor จริงๆ มัน knock sensor
อย่างนี้มันลบหายแล้วครับพี่ไม่รู้
อ่า พี่คิดว่าเสียตามอายุการใช้งาน พี่เจอหลายคันแล้วครับลบก็ไม่มีประโยชน์ต้องไปเปลี่ยนไม่แพงพันสองพันแล้วมั้งในศูนย์
อ๋อแล้วครับพี่
ให้นำเข้าศูนย์อ่ะให้ศูนย์
เราต้องเปลี่ยนศูนย์ใช่ไหมครับ
เออ เบิกศูนย์
เปลี่ยนร้านข้างนอกก็ไม่มี
เขาต้องไปเบิกตรงรุ่นไง
อ๋อ
ต้องไปเบิกตรงรุ่น ของพี่มีแต่ว่าพี่ไม่ได้เอาเข้ามา
อ๋อไม่เอาเข้ามา
อืม เข้ากล้องได้ไหมนะ เข้าอืมนะครับน้องเขามามาจากไหนเนี่ย
ได้ครับพี่ได้ มาจากตรง ไอ้กาญจนาครับตรงบางแค
เออบางแคกาญจนานะครับ น้องก็โทรหาผมหลายวันละนะผมบอกให้เอารถมาเอามา ตระกูล Honda เนี่ยผมแทบจะหลับตาก็รู้ละนาทีเดียวผมก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
นี่ถ้าไปอู่อื่นนะพลาดแน่นอนเปลี่ยนแล้วไม่จบแล้วก็มันเสียเงินซ้ำซ้อนนะเปล่านะครับ
อืม
Knock Sensor ครับผม
ครับผม
มันป้องกันการน็อกการนู่นนี่นั่นของระบบเครื่องยนต์อ่ะอย่างไฟน้ำมงน้ำมันไม่ matching กันพวกนี้เป็นตัวป้องกันระบบการน็อกของเครื่องยนต์
อืม
เดี๋ยวพี่จะลองลบให้นะ
ครับ
วันนี้วันจันทร์นะครับผมชิวๆอยู่ที่บ้านจริงๆจะออกไปธุระไป test รถนั่นแหละพอดีน้องโทรมาก่อนก็รอเขา เดี๋ยวจะลองลบให้เขาก่อน โอเค น้องๆสาย Honda หรือว่าทุกยี่ห้อนะครับถ้ารถมีปัญหามาหาผมชัวร์กว่านะครับ ผมรับประกันว่าในเมืองไทยผมนี่แหละ เบอร์หนึ่งล่ะ ผมไปอเมริกาปีสองพันห้าร้อยยี่เอ่อสองพันห้าร้อยสี่สิบตอนนั้นเมืองไทยเขายังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องรถเรื่องราพวกนี้ เดี๋ยวผมจะลองลบแป๊บ หรือถ้าอู่ไหนถ้าเช็คโค้ดแล้วไม่ชัวร์โทรปรึกษาผมได้ครับ สามสิบวินาทีไม่เกินหนึ่งนาทีผมรู้ครับผมว่ารถคันนั้นเกิดปัญหาอะไรขึ้นอะไรเงี้ยบอกโค้ดมาก็ได้ผมรู้ เดี๋ยวเราแป๊บนึงพอดีเมื่อกี้พี่ ปิดสวิตช์มา มีปัญหาหนึ่งอย่างเนี่ย ของน้องเนี่ย
ขึ้นอย่างเดียวใช่ไหมพี่
ที่พี่เออขึ้นอย่างเดียวเนี่ยไม่ต้องไปอ่านโค้ดเราลบเลย
อ๋อ
เนี่ยลบแกรกมันเป็นลิ้นไฟฟ้า ลบซ้ำได้ เนี่ยแกรก
อ๋อ อ๋อเพราะแล้วมันจะเสียงดังแกรกแกรกนี่
เออมันเป็นพี่ใช้เครื่องมือไป control ลิ้นมัน
อ๋อ
อ่าพี่ลบให้แล้วเนี่ย พี่คิดว่าถ้าวิ่งเดี๋ยวมันขึ้นอีกอะเพราะเราไม่ได้เปลี่ยนอะไรรุ่นนี้เนี่ย knock sensor เนี่ยเป็นเป็นเป็นเรื่องปกติที่เสียครับผม
อ๋อมันจะอยู่ใต้ใต้นี้
นะครับ อยู่ในเครื่องอะครับ วีหก
ถ้าเปลี่ยนศูนย์อยู่ประมาณสองพันวันนี้เหรอครับ
น่าจะน่าจะประมาณนั้นนะน็อกจริงๆมันไม่แพง
อ๋อแล้วก็
ไม่แพงหรือถ้าน้องรู้จากอู่ก็ให้อู่ไปเบิก
อ๋อเบิกศูนย์
เออเพราะว่าศูนย์เนี่ย รู้สึกอะไรไม่รู้จะมี spare หรือเปล่าบางศูนย์อ่ะ
อ๋อเพราะเราปีเก่า
น้องมันก็มันเออมันก็ต้องไปสั่งสำนักงานใหญ่กว่าจะมานู่นนี่นั่นแล้วนัดคิวอะไรเงี้ย
อ๋อ
เหมือนกัน
สรุปไม่ได้เป็นที่ออกซิเจน
เออไม่ได้เป็นโอเคนะครับผม Sam นะครับเดี๋ยวจะมีสาระความรู้มาให้น้องๆ
ขอบคุณครับ
แฟนเพจแฟนคลับได้เห็นเรื่อยๆนะครับ